待ってね。
โอ้
Ayatar そんなにあれやな。柔らかい。
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะเป็นวันที่ผมตื่นเต้นมากนะฮะก็คือวันที่ได้ จัดปาร์ตี้เนื้อย่างนะฮะวันนี้ก็คือเราซื้อเนื้อมาเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูกัน นี่อันนี้ เนื้อวากิวนะครับ เป็นเนื้อวากิววันนี้ผมอ่ะจะจัด อะไรนะเขาเรียกว่ายากินิคุก็คือเนื้อย่างของญี่ปุ่นนะฮะ ลองดูก็คือวันนี้เราได้เรียกแขกรับเชิญพิเศษมาด้วย ก็คือคุณยายนะฮะคุณยาย
คุณยายสวัสดีครับ
誰か。
เราก็ได้เชิญคุณนัสนีมาด้วยนะฮะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็นะฮะวันนี้ก็คือเป็นวันพิเศษคือ เราเนี่ยได้ซื้อวากิวมาเลี้ยงฮะนี่คือเนื้อวากิวเลยนะเป็นเนื้อที่ ค่อนข้างที่จะดีในญี่ปุ่นนะวันนี้ก็ซื้อมาเลี้ยงคุณยายนะฮะ คือทำไมวันนี้เราถึงจัดปาร์ตี้เลี้ยงเพราะเรามีของสำคัญและเราก็อยากจะเลี้ยงทุกคนด้วยที่ได้ดูอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็คืออะไรนั่นเองก็คือสิ่งนี้นะครับ
เย้
สิ่งนี้นะฮะคืออะไร ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วป่ะเดี๋ยวเรามาเปิดอันให้ดูดีกว่า
โอเค
วันนี้เป็นไงกะรู้สึกว่าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นอะไร
โหこれอยากดู
อ๋อ ว่ามันคืออะไรอะนะ
อืม
วันนี้ซื้อเนื้อมาเยอะนะ
เยอะมาก
อันเนี้ยคือเตาเราเนี่ยก็ซื้อมาเมื่อวานเลยนะร้อนปะ
ไม่ลอง
ไม่ร้อนยังไม่ได้เปิด
เออ
เตาเราเนี่ย คือมันเป็นเตาที่เนี่ยมันจะดูเหมือนแบบว่าไม่ค่อยลงล็อกอะนะ
เออใช่
คือมันมีเหตุผลนะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราย่างเนื้อตรงเนี้ยแล้วน้ำมันเนี่ยมันไหลลงตรงนี้ใช่ไหม
อืม ใช่
แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าที่ทิ้งน้ำมันอยู่ด้วยนะฮะนี่สุดยอด
ก็ อืม これ
คือไอเตาเนี้ยไม่ใช่ว่าแค่ย่างเนื้อได้อย่างเดียวนะ
ใช่
คือมันสามารถพลิกมาเป็นเขาเรียกว่าไงนะ
เอ๊ะ
เหมือนทำแพนเค้กทำอะไรได้นะไอ้แกลองหมุนให้ดูหน่อย
ได้ ลองดู ก็ว่า こんな感じ
นี่นะพอหมุนมาปุ๊บตรงนี้ก็จะผัดพวกยากิโซบะอะไรอย่างนี้ได้นะ
ใช่ได้โอโคโนมิยากิก็ได้นะ ก็
これはいいね
ああ、そう。
ใช่
うん。
ดีนะ
ねえ。
อันนี้ก็จะเป็น
うん、便利。
ยากินิคุนะครับมันก็จะไหลลงมาอย่างนี้น้ำมันนะ
はい、これはですね、アメリカから来ましたよ、皆さん。
すげえじゃーん。
ね、すげえ。
マジでマジでマジ。
ไม่มีการเตรียมพร้อมอะไรเลย
ねえ、ちゃんとしてよ。
あらあら。
すごいね。
ใจเย็น
マジですごくない？
ๆ待ってね。
見たい。
โอ้
わー、すごい。え、名前入ってるよ。
名前が入ってる。
すごい。
やばい。
すごいじゃん。
ちょっと袋出すよ。
อืม
本当にもらえるんだね。めっちゃ鳥肌なんだけど。
やばい。
すごい。
โอ้ นี่ครับ Ayatar 100,000 subscribe นะครับ
อุ้ย
โอ้ย
イエ
เฮ้ย
ーイ。
ฉลองกันแบบ ไอ้นี่มากเลยอะต้นทุนต่ำมาก
おめでとうございます。
もう一回やります。おめでとう。
โอ้ย โอ้ เสียงดังโดนข้างๆด่า
はい、皆さんありがとうございます。
もう一つね。もういいんじゃない？まだやりたいの？
うん、もう一回。
お祝いです。ああ、よかったね。
すごい。本当にすごい。
ね。
何でも食べていい。
どれ食べたい？
あ、これ。
これ？
ย่างนะฮะเนื้อธรรมดา
คุณยาย
นี่ของคุณยายครับวากิววากิวเฮ้ยสถานนี้ก็ดีนะกันนะ
ね
ไม่ต้องไปกินเนื้อย่างข้างนอกก็ได้นะพูดถึงนะ
そうだよ、こっちの方が安いし、
เออ
なんか時間気にしなくていいし、
อืม
なんか好きなものいっぱい食べられるじゃん。
เออนี่โอ้โหสุดยอด
高いやつだからそんなにあれはない。
あ、お皿あるよ。はい。
อ่ะ ขอบคุณครับ
母ちゃんたちのおごりだから。
もうね、私今日はね、母ちゃんのね、愛人なんですけどね、うちは国際結婚してるんですよ、孫がね。
あ、ごめん。
だからね、こういうふうにいろんなタイ料理も食べられるし、お肉も焼いてもらえるし、本当幸せ。
幸せだって。よかったね。
よかったです。
よかったね。
孫がね、こういう国際結婚してくれたおかげよ。
はい、どうぞ。これを食べてくださ
อันนี้คืออะไร เมื่อกี้
い。和牛一番いい。
เนื้อวากิวนะครับ
うわー、うわー、
วากิวนะฮะวากิว
和牛。
あー、やばい。
和牛。
柔らかい。
おいしい。
มันหวานหวานนะ รสชาติแบบว่าเห็นไหม หวาน
柔らかいね。
柔らかいนะ
これやって。
นะครับวันนี้เราก็มาเลี้ยงโอบาซังและก็นาซึกินะ
ありがとうございました。美味しかった。
ごちそうさま
ごちそうさまでした。
ね。
วันนี้เป็นวันพิเศษนะ
はい。
ただこれが
そうだね。
これが一番。
これが一番おめでとう。
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
サーデーカ。
サワディーカーダメだよ。
そう。サワディーカーじゃないのか。じゃあこれカットね。
しないのよ。
อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะ เป็นตัวแทนของเราเลยนะ
はい。
ว่าเออเนี่ยเราให้รางวัลเนี้ยต่อทุกคนที่ออกรายการเรานะเราก็ให้ทุกคนอย่างที่บอกนะถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีรางวัลอันนี้นะ
ใช่ไม่ได้
หรือถ้าไม่มีโอบาซังหรือไม่มีซากิก็อาจจะไม่ได้ก็ได้
ไม่ได้
เออ
これからもね頑張りましょうね。
頑張ってください。
ครับนี่โชว์รางวัลให้ทุกคนดูหน่อยอย่างชัดเจนครับนี่สวยงาม
長生きしなきゃ。ね、孫たちのためにね。
皆さん本当にありがとうございます。これからもいいものを撮りたいと思いますので、ぜひ皆さん応援よろしくお願いします。
よろしくお願いします。วันนี้นะฮะก็มีเพียงเท่านี้นะฮะเราก็มาเลี้ยงเขากินกันอย่างมีความสุขนะ
はい。
กินอะไรฮะอยากกินเนื้อย่างตามด้วยของหวานนะฮะวันนี้เราก็เลี้ยงด้วยใจของเรานะฮะใจของเราก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
はい、お願いします。
お願いします。
แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ในการพุ่งไปสู่1 ล้าน subscribe นะ
1ล้าน
1 ล้าน
ล้านっていくつ？
100万
เยกุมังนิน
そうだね。
ถ้าหนึ่งได้1 ล้านเนี่ยเราก็จะอันเนี้ยเป็นสีทอง
もし100万人登録されたら今度はこれ金色になります。
แต่ถ้าได้10 ล้านคนก็จะเป็น diamond
あー100万1000万人。
เซนมังนิน
1000万人になったら今度はダイヤモンド。おー、
すごいね。
あらあらって。
ちょっとね。
ねえ、もっと頑張んないとね。
แต่ก็คงอีกนานเนอะไม่รู้
うん。
อีกนาน
ว่า เราจะได้หรือเปล่า10 ล้านเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้หรอก
ต้องเกิดอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
เออใช่
ตายแล้วเกิดอีกรอบหนึ่ง
ตายเออ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูจนจบก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากสำหรับรางวัลนี้ด้วยนะครับยังไงก็มาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบา
バイ
บ๊ายบา
ย
バイ。
ย
They say love is free, but it's more than you can see. It's a song, it's a melody, it's the beat of you and me.